สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Siam Legal และกลับมาพบกับพลอยกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เรามีข้อมูลที่มีประโยชน์มาฝากคนที่มีคู่หมั้นอยู่ในสหราชอาณาจักร หรือที่เราเรียกกันว่า ยู เค หรือมีคู่หมั้นที่มีถิ่นพำนักถาวรอยู่ที่นั่นค่ะ ถ้าคุณเป็นคนไทยที่กำลังคิดจะย้ายไปอยู่ที่นั่นเพื่อใช้ชีวิตร่วมกัน ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนการขอวีซ่าเงื่อนไขต่างๆที่คุณต้องรู้ เพื่อให้คุณเตรียมตัวได้อย่างดีที่สุดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ วีซ่าคู่หมั้นใน ยู เค มีความคล้ายกับวีซ่าคู่สมรส แตกต่างกันที่ทั้งคู่ต้องมีแผนจะแต่งงานกันภายใน หก เดือนหลังจากที่เดินทางถึง ยู เค แล้วค่ะ และเมื่อแต่งงานกับคู่หมั้นของคุณใน ยู เค แล้ว คุณจะมีสิทธิ์ขอวีซ่าคู่สมรสได้ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถพาลูกๆไปอยู่ที่นั่นได้ด้วย รวมถึงสามารถใช้วีซ่านี้เป็นเส้นทางสู่การเป็นผู้พำนักถาวรในสหราชอาณาจักรได้ค่ะเงื่อนไขของการสมัครมีดังนี้ ทั้งคุณและคู่หมั้นต้องมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปคุณต้องเคยพบกันตัวจริง คุณจะต้องผ่านการวัดระดับภาษาอังกฤษ คุณทั้งคู่ต้องมีอิสระในการแต่งงานกัน คุณจะต้องผ่านการตรวจสุขภาพหาเชื้อวัณโรค ผู้สนับสนุนหรือสปอนเซอร์ของคุณจะต้องผ่านกฎเกณฑ์ทางการเงินค่ะสำหรับเอกสารที่คุณต้องเตรียมได้แก่หนังสือเดินทางที่ยังไม่หมดอายุ เอกสารส่วนตัวต่างๆ เช่น ใบเกิด ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน ใบเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลถ้ามีค่ะ หลักฐานพิสูจน์ความสัมพันธ์ หลักฐานว่าคุณผ่านการวัดระดับภาษาอังกฤษ และผลตรวจสุขภาพค่ะ ในส่วนของคู่สมรสของคุณจะต้องเป็นพลเมืองหรือผู้มีถิ่นที่อยู่ถาวรในสหราชอาณาจักร ต้องเตรียมเอกสารส่วนตัวต่างๆ หลักฐานการทำงาน และต้องแสดงหลักฐานที่อยู่ภายในสหราชอาณาจักร เพื่อแสดงให้เห็นว่ามีที่พักเพียงพอเพื่อให้คุณสามารถอาศัยอยู่ด้วยกันได้ค่ะ รายได้ถือว่าเป็นเงื่อนไขสำคัญสำหรับการเป็นผู้สนับสนุนให้กับคู่หมั้นชาวต่างชาติค่ะ คู่ของคุณจะต้องมีเอกสารยืนยันว่ามีรายได้รวมขั้นต่ำอย่างน้อย สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ค่ะ ถ้าคุณต้องการพาลูกๆของคุณไปด้วย คู่ของคุณจะต้องมีเงินเพิ่มอีก สามพันแปดร้อย ปอนด์สำหรับลูกคนแรก และ สองพันสี่ร้อย ปอนด์สำหรับลูกคนถัดไปค่ะ โดยที่จำนวนเงินนี้ต้องถูกเก็บเอาไว้ในบัญชีเป็นเวลาอย่างน้อย หก เดือนโดยคู่หมั้นของคุณค่ะเมื่อคุณและคู่หมั้นของคุณเตรียมเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก้าวแรกคือทำการยื่นขอวีซ่าที่ จี โอ วี ดอท ยู เค ซึ่งก็คือเว็บไซต์ของสำนักงานวีซ่าและการเข้าเมืองของสหราชอาณาจักรค่ะ พร้อมชำระค่าวีซ่าและค่าบริการ จากนั้นให้คุณจองวันนัดหมายกับทาง วี เอฟ เอส Global ศูนย์ยื่นวีซ่าเพื่อทำการเก็บข้อมูลชีวภาพค่ะ หลังจากนั้น ยู เค วี ไอ หรือกองวีซ่าและการตรวจคนเข้าเมืองแห่งสหราชอาณาจักรจะตรวจสอบเอกสารและใบสมัครของคุณ ระยะเวลาดำเนินการอาจแตกต่างกันไปค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วอาจใช้เวลา สามถึงห้า เดือนในการดำเนินการค่ะ เมื่อคุณได้รับการอนุมัติหนังสือเดินทางของคุณจะถูกส่งกลับไปที่ วี เอฟ เอส Global ศูนย์ยื่นวีซ่าจากสถานทูตอังกฤษพร้อมกับตราวีซ่าของคุณค่ะ เมื่อคุณได้รับการอนุมัติวีซ่า คุณจะสามารถอยู่กับคู่หมั้นใน ยู เค ได้ตามระยะเวลาที่วีซ่าออกให้ค่ะ เพื่อเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสำหรับพิธีแต่งงานนั่นเองค่ะ เมื่อคุณแต่งงานและจดทะเบียนสมรสกับคู่หมั้นเรียบร้อยแล้ว คุณจะมีสิทธิ์ขอวีซ่าคู่สมรสใน ยู เค ได้ค่ะ โดยวีซ่านี้คุณจะสามารถอยู่ใน ยู เค ได้ระยะยาว และมีโอกาสทำงานในประเทศได้อีกด้วยค่ะ แต่ถ้าคุณหรือคู่หมั้นเจอปัญหาในการสมัครติดต่อ Siam Legal เพื่อขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านวีซ่าสหราชอาณาจักรของเรามีความชำนาญ สามารถแนะนำคุณทีละขั้นตอนได้ค่ะ เพื่อช่วยลดความเครียดเกี่ยวกับการสมัครให้คุณทั้งคู่ ทีมงานของเรายังมีความสามารถในการตรวจสอบใบสมัครของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าเอกสารต่างๆ ถูกต้อง และช่วยให้คุณได้รับวีซ่าอย่างราบรื่นค่ะ และนี่คือข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าคู่หมั้นของ ยู เค ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามพวกเรา Siam Legal เอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ แบบนี้อีกในอนาคตนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ